แล้วก็ชัมบาลาพัทยาด้วยครับขอบคุณด้วยนะครับ
โอ้โห เยี่ยมเลยนะครับ หรือว่าใครที่อยู่พัทยาฮะแนะนำคลินิกนะฮะเราได้ด้วย
ตื่นเต้นมากเลยนะฮะต้องบอกว่าเป็นงานใหญ่ครั้งแรกนะครับผมขอบคุณต่อดีกว่านะครับผู้สนับสนุนของเรานะครับอย่างบริษัท Advanced Wireless Network จำกัดครับ
โอ้โห ของผมก็มีฮะยิ่งใหญ่ไปเดินมาแล้ว
ยังไงฮะ
ชอบมาก ขอเสียงปรบมือให้กับสุ ขอบคุณมาก
โอเคพี่ต้นต้องบอกว่าวันนี้มีชาวต่างชาติอาจจะเดินแวะเวียนผ่านไปผ่านมาร่วมงานกับเราด้วย
ครับ ครับ
รวมถึงเจ้าหน้าที่
โอ้ได้ตรง Stay Tuned อยู่กับกันกับทุนนายทั้งคืนนี้เลย
ได้แค่ตรงตอนท้ายใช่ไหม
ได้แค่ตอนท้ายเลยทีเดียวครับผม
เดี๋ยวแซวก่อนคราวนี้พิธีกรเขาแซวชุดผมด้วย
ทำไมยังไงไง
คราวที่แล้วเนี่ยผม
วงเนี้ยใช้คำว่าวงเขาไม่ได้เพราะตอนนี้เขาเป็นศิลปินเดี่ยว
ถูกต้องเก่งมากๆด้วย
ไม่รู้ จะมีใครมาดูเขาหรือเปล่า
เดี๋ยวทอยดีไหมเดี๋ยวทอยนะ
ใครมาเชียร์เดอะทอยเสียงมา
ตอนนี้ตื่นยังไม่รู้นะตอนนี้เดี๋ยวทอยตื่นยังไม่รู้นะแซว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 
คุณจะแซวเดอะทอยใช่ไหม
ทำไม
ว่าเดอะทอยตื่นหรือยังใช่ไหมฮะไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราเปิดห้องพิเศษ VIP ให้เดอะทอยตอนนี้เดอะทอยดูแล้วงง
ซึ่ง ตรงนู้นนะบัตร200นะฮะจริงๆแล้วงานเรางานฟรีนะแต่เราแซวเฉยๆว่าที่เกาะรั้วอยู่ตรงนู้นน่ะ เราเนี่ยพร้อมแล้วครับพี่ต้น
ก็เมื่อกี้นี้ผมลองไล่ศิลปินน่ะเหมือนกับหมดแล้วมั้ง
Antigen test kit before performing to assure the negative COVID-19 test result.
เอาเสียงมาปรบมือหน่อย ครับแล้วแต่ละคนนี่นะฮะเขามากันบ่ายสองนะพี่ก้านะ
บ่ายสองเหรอ
มาดูศิลปิน sound check
เชื่อไหมแพ้ผม
นะฮะ ที่มากิน
ทุกอย่าง และรักแท้จริงอ่อนหวานสวยงามเช่นไร ใคร ทำให้ใจต้องเจ็บ อีกที วันนี้ ให้เขาไปดีกับเธอ ที่ไม่อยาก หา ฉัน บ้างไหมฮะ ถ้ามีแล้วก็คุณมาถูกโชว์แล้วในวันนี้ กับ คนดูที่มานั่งได้มองตากันจริงๆอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้เจอกันแล้วครับ และจะพยายามรักษา ให้หายดี แต่ต่อให้ ช่วยกันร้องสักนิดนึงได้ไหมฮะให้เขาเย็น